เด็กกำพร้าที่สมัครเป็นแม่บ้านในคฤหาสน์แต่กลับต้องเจอความลับที่สั่นสะเทือนหัวใจ เมื่อรู้ว่าที่นี่คือบ้านของคุณย่าแท้ๆของเธอเอง แล้วเหตุใดคฤหาสน์แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยเงามืดและเสียงกระซิบที่ไม่เคยเงียบหาย เรื่องราวทั้งหมดที่ถูกซ่อนมานานจะถูกเปิดเผยในค่ำคืนนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังจนถึงตอนจบ เด็กสาวกำพร้าชื่อมิลินเดินผ่านประตูเหล็กสูงใหญ่ของคฤหาสน์เก่า ประตูส่งเสียงดังเอียดเหมือนร้องทักผู้มาเยือน ลมเย็นพัดกลิ่นไม้เก่าและฝุ่นโบราณเข้ามาในจมูก เธอหายใจติดขัดเล็กน้อยหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก สายตาจับจ้องไปที่กำแพงหินสูง มีเถาวัลย์สีเขียวเข้มพันเกี่ยวเต็มไปหมดราวกับกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ทุกก้าวที่เดินบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ เสียงรองเท้าสะท้อนก้องไปทั่วโถงร้าง แชนเดเลียเก่าแขวนอยู่เหนือศีรษะ คราบฝุ่นหนาเหมือนหมอกเกาะบนคริสตัลที่ควรจะส่องประกาย เมื่อเธอถูกพาไปยังห้องรับแขก กลิ่นชาที่เพิ่งชงใหม่อบอวลตัดกับความเย็นชาของอากาศ เธอกำลังจะเปิดปากขอสมัครเป็นแม่บ้าน แต่ทันใดนั้นเสียงไม้พื้นใต้เท้าก็ส่งเสียงดังกรอบแกรบ เธอเงยหน้าขึ้น สายตาปะทะเข้ากับรูปถ่ายหญิงสูงวัยบนผนัง ภาพนั้นคือคุณย่าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าคมเข้มสายตาดุดันเหมือนกำลังจับจ้องมาที่เธอโดยตรง เลือดในกายมิลินเหมือนหยุดไหล ริมฝีปากสั่นเบาโดยไม่รู้ตัว มือของแม่บ้านเก่าที่พาเธอเข้ามากระตุกเบาๆ นั่งรอตรงนี้อย่าเดินไปไหน เสียงบอกนั้นเย็นเฉียบราวกับคำสั่ง มิลินนั่งลงบนเก้าอี้กำมะหยี่สีเลือดหมูที่เก่าและฝืดจนส่งเสียงดัง ผิวสัมผัสแข็งกระด้างและมีกลิ่นอับเหมือนเก็บความลับเอาไว้ เธอวางมือบนพนักเก้าอี้ ทันทีที่ปลายนิ้วแตะลงไป กลับรู้สึกถึงรอยสลักเป็นตัวอักษรที่ถูกขูดไว้ลึกๆ แสงไฟกระพริบวูบหนึ่ง เธอเหลียบมอง และสิ่งที่เห็นทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง บนพนักเก้าอี้นั้น มีตัวอักษรสลักว่ากลับมาแล้ว มิลิน หัวใจของมิลินเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับ เธอรีบชักมือกลับเหมือนถูกไฟลวก ริมฝีปากพยายามเอ่ยเสียง แต่คำพูดกลับติดค้างในลำคอ แสงไฟในโถงกระพริบอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ไฟกระพริบ แต่เหมือนทั้งคฤหาสน์สั่นสะเทือนเบาๆ เสียงนาฬิกาโบราณตรงผนังดังขึ้น ติ๊กตอกติ๊กตอก เสียงชัดเจนเกินไปสำหรับห้องที่ควรจะเงียบสงัด มิลินกวาดตามองรอบๆ ผ้าม่านสีเข้มปลิวไหวทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท กลิ่นชาก่อนหน้านี้กลับกลายเป็นกลิ่นควันไฟและเขม่าวดำ เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ เบาแต่ใกล้หูจนขนลุกชัน เหมือนใครสักคนกำลังเรียกชื่อเธอ มิลิน มิลิน มือเธอเกร็งจับขอบเก้าอี้แน่น ร่างกายแข็งทื่อไม่กล้าลุก แต่ในใจกลับตะโกนให้หนีออกไป ในขณะเดียวกันประตูไม้บานใหญ่ตรงห้องโถงค่อยๆเปิดออกเอง เสียงไม้เสียดสีกับพื้นทำเอาเธอสะดุ้ง ความมืดเข้ามากลืนกินแสงไฟที่เหลืออยู่ในห้อง ร่างของหญิงสูงวัยก้าวออกมาจากความมืด ผมสีขาวยาวประบ่า ใบหน้ามีร่องรอยความชรา แต่สายตาคมกริบเหมือนภาพในกรอบรูปเมื่อครู่ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังชัดเจน ทุกย่างก้าวเหมือนกดลงบนหัวใจของมิลิน หญิงสูงวัยหยุดยืนตรงหน้า กลิ่นหอมของดอกกุหลาบแห้งผสมกับกลิ่นฝุ่นและความเย็น ลอยอบอวลรอบตัวเธอ เจ้ามานานแล้ว เสียงนั้นกังวานและสั่นสะท้านไปทั้งโถง มิลินพยายามกลืนน้ำลาย มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เธอถามด้วยเสียงแผ่วเบา คุณเป็นใครกันแน่ครับ หญิงสูงวัยเพียงแค่ยกมือขึ้น เล็บยาวซีดขาวส่องประกายในแสงสลัว เธอเอื้อมมาแตะที่แก้มของมิลินเบาๆ สัมผัสเย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็ง มิลินสะดุ้งสุดตัว แต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ หญิงสูงวัยโน้มหน้าเข้ามาใกล้ แววตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธเกรี้ยวปะปนกัน เจ้าไม่จำได้จริงๆ หรือว่าเคยอยู่ที่นี่มาก่อน คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ ภาพความทรงจำเลือนรางผุดขึ้นมา เสียงเด็กหญิงหัวเราะวิ่งเล่นในสวนกุหลาบ เสียงเรียกจากใครบางคนว่าหลานรัก มิลินเบิกตากว้าง หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และเธอไม่อาจหลีกหนีจากสายตานั้นได้อีกต่อไป อยากให้ผมเล่าต่อจนถึงจุดที่ความจริงทั้งหมดของเธอกับคุณย่าเปิดเผยเลยไหมครับ หรือให้คงบรรยากาศลึกลับสั่นประสาทไปอีกสักพักก่อน ดวงตาของมิลินสั่นไหว ร่างกายเย็นเฉียบราวกับเลือดในกายหยุดไหล เสียงในหัวเริ่มแตกกระจายเหมือนกระจกแตก ภาพเลือนรางย้อนกลับมาเป็นชิ้นๆ เธอเห็นตัวเองในวัยเด็ก วิ่งเล่นอยู่ท่ามกลางสวนกุหลาบสีแดงสด แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ คุณหญิงสูงวัยคนนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ มองเธอด้วยสายตาเปี่ยมรัก เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังก้อง แต่แล้วภาพกลับสั่นไหวและแตกเป็นเงาดำ เสียงหัวเราะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง กุหลาบสีแดงสดกลายเป็นสีดำคล้ำ กลิ่นหอมแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวโลหิต มิลินสะดุ้งกลับมาในความจริง หญิงสูงวัยยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาที่เพิ่งไหลลงมาช้าๆ เจ้าถูกพรากไป ถูกซ่อน จนเจ้าลืมบ้านหลังนี้ เสียงนั้นสั่นสะท้านและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มิลินเริ่มหายใจถี่ ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับบนอก เธอไม่รู้ว่าควรเชื่อสิ่งใด ในห้องโถงเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงนาฬิกาเก่าเดินต่อไม่หยุด ติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่ยิ่งนานเสียงนั้นยิ่งดังเหมือนค้อนกระแทกลงบนหัวใจ มิลินพยายามเอื้อมมือไปจับขอบโต๊ะข้างๆเพื่อยืนขึ้น แต่ขาทั้งสองกลับไร้เรี่ยวแรง เธอเหมือนถูกกักขังด้วยบรรยากาศหนักหน่วงรอบตัว หญิงสูงวัยยื่นกล่องไม้เล็กๆออกมาตรงหน้า กล่องนั้นเก่าฝุ่นจับหนา แต่มีตราสลักเป็นรูปกุหลาบบาน นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าเจ้าเป็นใคร มิลินมือสั่นขณะรับมา ฝาปิดกล่องแข็งราวกับไม่เคยถูกเปิดมานาน เมื่อเธอค่อยๆแงะฝาออก เสียงคล้ายลมหายใจโบราณแผ่วเบาก็เล็ดลอดออกมา ภายในกล่องคือริบบิ้นสีชมพูซี่เก่า พร้อมจี้เงินรูปหัวใจแตกครึ่งหนึ่ง ด้านหลังสลักชื่อมิลินอย่างชัดเจน เธอตาเบิกกว้าง ความทรงจำกระแทกเข้ามาราวกับประตูถูกเปิด เธอจำได้ว่าเคยสวมจี้นั้นตอนยังเล็ก แต่จู่ๆมันก็หายไปในวันที่เธอถูกพาออกจากคฤหาสน์ หญิงสูงวัยก้าวเข้ามาใกล้ เสียงสั่นสะท้านแต่หนักแน่น ข้าคือคุณย่าของเจ้า และที่นี่คือบ้านที่เจ้าถูกพรากไป มิลินอยากปฏิเสธ แต่ภาพในหัวเริ่มประสานเข้ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากถามหลายพันคำ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ทันใดนั้น ประตูห้องโถงอีกด้านเปิดกว้างอย่างรุนแรง ลมแรงพัดเข้ามาจนเปลวไฟบนเชิงเทียนสั่นไหว เสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว มิลินหันขวับไปมอง เงาของชายแปลกหน้าสูงใหญ่ปรากฏขึ้นในความมืด สายตาคมกริบของเขาจับจ้องที่เธอ และคำพูดแรกที่เอ่ยออกมา กลับทำให้ร่างกายเธอชาไปทั้งตัว หลานสาวคนนี้ไม่ควรกลับมา อยากให้ผมเล่าต่อไปในแนวลึกลับเข้มข้นจนถึงการเปิดเผยตัวตนของชายปริศนานี้เลยไหมครับ หรือให้เน้นบรรยากาศความหลอนและความกดดันก่อนความจริงถูกเปิด เสียงคำพูดนั้นดังสะท้อนก้องในโถงกว้าง เหมือนก้องออกมาจากผนังหินทุกด้าน มิลินตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก สายตาจับจ้องไปยังเงาดำที่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ชายสูงใหญ่ก้าวพ้นความมืด ใบหน้าเคร่งขรึมเต็มไปด้วยร่องรอยความแข็งกระด้าง แววตาเฉียบคมเหมือนคมมีด เขาสวมชุดสูทสีเข้มที่เก่าแต่ยังสะอาดเรียบร้อย เสียงฝีเท้าหนักแต่มั่นคงดังชัดในทุกย่างก้าว คุณย่าหันไปมองชายผู้นั้น แววตาเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวผสมความหวาดหวั่นเจ้ากล้าพูดเช่นนั้นต่อหน้าข้าอีกหรือ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยการเสียดแทง เพราะความผิดพลาดของท่านเอง เด็กคนนี้จึงไม่ควรกลับมา เธอจะนำหายนะมาสู่บ้านหลังนี้อีกครั้ง มิลินเบิกตากว้าง ทุกคำพูดเหมือนตอกย้ำความไม่เข้าใจในใจเธอ หายนะ อะไร เสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้ ชายคนนั้นปรายตามามอง รอยยิ้มบางบนใบหน้าทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือกในกระดูก เจ้าคือกุญแจ กุญแจที่จะปลดปล่อยสิ่งที่ถูกกักขังไว้ใต้คฤหาสน์นี้ ทันใดนั้นพื้นห้องสั่นสะเทือนเล็กน้อย แชนเดอเลียเก่าก็สั่นไหวและส่งเสียงกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง ฝุ่นปลิวร่วงลงมาเหมือนฝนโปรย มิลินมองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัว ฉันไม่เข้าใจ ฉันเกี่ยวอะไรกับที่นี่ คุณย่าก้าวมาข้างหน้าขวางระหว่างเธอกับชายคนนั้น เสียงเข้มแต่สั่นด้วยความโกรธ อย่ากล้าแตะต้องหลานข้า แต่ชายคนนั้นกลับยกยิ้ม ท่านปกป้องได้อีกนานแค่ไหน ความจริงหนีไม่พ้นหรอก เสียงนาฬิกาโบราณดังขึ้นพร้อมกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครั้งนี้ดังเกินกว่าจะเป็นเพียงเสียงกลไก ราวกับมันกำลังนับถอยหลังสู่บางสิ่ง มิลินเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังฉุดรั้งจากพื้นด้านล่าง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ เธอพยายามยกเท้าหนีแต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกตรึง เธอกรีดร้องออกมา เสียงสะท้อนก้องไปทั่วโถง เปลวไฟบนเชิงเทียนดับพรึบ ทั้งห้องจมสู่ความมืดมิด ภายในความมืดนั้น เสียงกระซิบมากมายดังขึ้นรอบตัว เสียงแผ่วเบาเสียงทุ้มต่ำเสียงแหลมสูงปะปนกัน ทุกเสียงเรียกชื่อเดียวกัน มิลิน มิลิน ในวินาทีนั้นเอง เธอรู้สึกได้ว่ามีเงาจำนวนมากกำลังโอบล้อมเข้ามา ลมหายใจเย็นจัดพัดผ่านต้นคอ ร่างกายเธอสั่นสะท้านจนแทบล้ม และก่อนที่เธอจะได้กรีดร้องอีกครั้ง ชายปริศนาก็เอ่ยขึ้นในความมืด เจ้าคือคนเดียวที่จะปลดผนึกได้ เลือดของเจ้าคือคำตอบ เงามืดรอบตัวหยุดนิ่งทันที บรรยากาศกดดันหนักขึ้นราวกับอากาศหายไป มิลินหอบหายใจแรง น้ำตาไหลพรากลงแก้ม เธอเริ่มรู้แล้วว่า การกลับมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มิลินหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นดังก้องอยู่ในหู เธอส่ายหัวแรงๆพยายามปฏิเสธทุกอย่าง ไม่ ฉันไม่ใช่กุญแจไม่ใช่ใครทั้งนั้น น้ำเสียงของเธอแหบพร่า แต่ความหวาดกลัวกลับชัดเจนจนสะท้อนก้องในโถง เงามืดรอบตัวค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ เหมือนกำลังรอคอยคำสั่งสุดท้าย คุณย่าเอื้อมมือมาจับไหล่เธอ มือเย็นจัดแต่มั่นคง อย่ากลัวไปหลานรัก เสียงของคุณย่าแผ่วแต่หนักแน่น เจ้าคือเลือดเนื้อเชื้อไขของบ้านนี้ สิ่งที่อยู่ใต้คฤหาสน์อาจเรียกหาเจ้า แต่เจ้ามีสิทธิ์เลือกว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธ มิลินเบิกตากว้าง คำพูดนั้นเหมือนเป็นแสงเล็กๆในความมืด แต่ชายสูงใหญ่กลับหัวเราะต่ำๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นยะเยือก สิทธิ์เลือกงั้นหรือ เมื่อเลือดในกายเธอเริ่มตื่นขึ้น มันจะไม่ถามความสมัครใจอีกต่อไป ทันใดนั้นพื้นหินอ่อนใต้เท้าแตกออกเป็นรอยร้าวยาว เสียงแตกดังสะท้อนเหมือนสายฟ้าฟาด ความมืดไหลรินขึ้นมาจากรอยแยก กลิ่นคาวเหล็กปะปนกลิ่นอับชื้นของดินโบราณ ตีขึ้นมาจนแทบหายใจไม่ออก มิลินกรีดร้องลุกพรวดจากเก้าอี้ เธอพยายามวิ่งหนี แต่พื้นสั่นสะเทือนจนเสียหลัก เธอล้มลงบนพื้นแข็งแขนเสียดกับหินจนแสบ สายตาเธอเบิกโพลง เธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้รอยแตกนั้น มือสีดำซีดเหยียดออกมา เล็บยาวเหมือนกรงเล็บ ค่อยๆ ขูดกับพื้นหินจนเกิดเสียงแหลมเสียดแทง เสียงกระซิบรอบห้องกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบทำให้แก้วหูแตก ทุกเสียงยังคงเอ่ยชื่อเดียว มิลิน มิลิน คุณย่าก้าวเข้ามายืนตรงหน้าเธอ แววตาสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฟังข้าให้ดีเจ้าต้องไม่ปล่อยให้เลือดหลั่ง เพราะเพียงหยดเดียวก็พอจะทำให้ผนึกแตก ชายปริศนาหัวเราะดังขึ้น สายไปแล้ว ผนึกได้ตื่นขึ้นแล้ว เลือดของนางจะไหลไม่วันนี้ก็วันหน้า พูดจบเขาก็ชี้มือไปทางมิลิน แรงมืดพุ่งออกมาจากฝ่ามือ กระแทกร่างเธอลอยกระเด็นไปชนเสาใหญ่ เสียงกระแทกดังสนั่น ปากเธอแตกเลือดซึมออกมาตรงมุมปาก คุณย่ากรีดร้องด้วยความโกรธและหวาดหวั่น ไม่ เจ้าจะไม่แตะต้องหลานข้า เธอยกมือขึ้นบ้าง เสียงสวดโบราณดังออกมาจากริมฝีปาก อักษรเรืองแสงสีทองลอยขึ้นกลางอากาศ ตัดกับความมืดที่กำลังโหมเข้ามา มิลินพยายามยันตัวขึ้น เลือดในกายเธอร้อนเผา ราวกับมีไฟลุกไหม้ในเส้นเลือดทุกสาย ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว เสียงกระซิบไม่ใช่เสียงจากภายนอกอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ก้องอยู่ในหัวเธอเอง เจ้าคือของเรา เจ้าจะไม่หนีไปไหน มิลินเอามือกุมขมับ กรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง น้ำตาไหลพรากปนเลือดที่มุมปาก เธอรู้แล้วว่าความจริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และหนทางหนีแทบไม่มีเหลืออีกต่อไป เสียงกรีดร้องของมิลินสะท้อนก้องในโถงกว้าง ผนังหินสั่นสะเทือนเหมือนจะพังทลาย เงามืดที่โอบล้อมขยับวนรอบตัวเธอ ดุจฝูงสัตว์ร้ายที่ได้กลิ่นเลือด เลือดอุ่นจากมุมปากหยดลงบนพื้นหิน ทันใดนั้นแสงสีแดงเรืองขึ้นจากรอยแตกที่พื้น เหมือนเปลวไฟใต้ดินกำลังถูกปลุกให้ลุกโชน มิลินหอบหายใจแรง ร่างกายร้อนเผาราวกับเลือดกำลังเดือด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก เสียงในหัวดังก้องหนักแน่นกว่าเดิม เปิด ปลดปล่อยเรา เจ้าคือเลือดแห่งพันธสัญญา คุณย่าร้องห้ามเสียงดัง อย่าเชื่อมันหลานรัก เจ้าคือคนเดียวที่เลือกได้ เธอยกมือขึ้นอีกครั้ง อักษรสีทองหมุนวนกลางอากาศ กลายเป็นเกราะเรืองแสงปกป้องรอบตัวมิลิน แต่แรงมืดก็พุ่งชนเกราะนั้น เสียงเหมือนแก้วแตกดังสนั่น เกราะสั่นสะเทือนจนร้าวเป็นเส้นๆ ราวกับพร้อมจะแตกทุกเมื่อ ชายสูงใหญ่หัวเราะสะใจ เจ้าคิดหรือว่าเวทมนต์เก่าแก่จะหยุดเลือดแท้ได้ ยิ่งเจ้าต้านเท่าไรเลือดของนางยิ่งตื่น มิลินกัดฟันแน่น น้ำตาเอ่อคลอ เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป ปลายนิ้วเย็นจัดแต่ภายในกลับลุกไหม้ ร่างเธอสั่นเทิ้มเหมือนจะระเบิดออกมา ทันใดนั้นภาพเลือนรางผุดขึ้นในหัว เป็นภาพเด็กหญิงตัวเล็กนั่งร้องไห้กลางสวนกุหลาบ มีหญิงสูงวัยคนหนึ่ง คุณย่า กอดปลอบ เสียงอ่อนโยนเอ่ยว่า ไม่ว่าเมื่อไหร่เจ้าจะเป็นหลานของข้าเสมอ ไม่มีพันธะใดเปลี่ยนความจริงนี้ได้ ภาพนั้นทำให้หัวใจมิลินสั่นไหว เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เสียงในหัวกรีดร้องดังขึ้น ไม่ เจ้าเป็นของเรา แต่เธอตะโกนสวนออกมา ฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น แสงสว่างพุ่งออกจากร่างเธอ แรงระเบิดกระแทกเงามืดถอยห่าง พื้นห้องสั่นสะเทือนแรง เสียงโซ่โบราณขาดผึงมาจากใต้ดิน กรีดร้องก้องสะท้อนเหมือนเสียงอสูรถูกปลุก ชายปริศนาหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด โง่เขลา เจ้าปลุกมันขึ้นมาแล้ว ทันใดนั้น รอยแตกบนพื้นแยกกว้างออก เปลวเพลิงสีดำพุ่งขึ้นสูง พร้อมกับเงาร่างขนาดมหึมาที่คืบคลานขึ้นมา กลิ่นกำมะถันและควันหนาแน่นตลับอวน มิลินทรุดลงกับพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง เธอไม่รู้ว่าตนเพิ่งทำลายพันธะหรือเปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ คุณย่าคว้ามือเธอแน่น อย่าปล่อยมือข้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เงาร่างมหึมานั้นค่อยๆเงยหัวขึ้น เสียงคำรามต่ำดังก้องเหมือนโลกกำลังจะถล่ม สายตาเปล่งแสงสีแดงฉานมองตรงมายังมิลิน และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ โถงกว้างทั้งห้องสั่นสะเทือน ฝุ่นและเศษหินร่วงหล่นจากเพดานสูงราวกับฝนโปรย เสียงคำรามต่ำๆดังสะท้อนลึกเข้ามาในอก ทุกลมหายใจที่มิลินสูดเข้าไปเต็มไปด้วยกลิ่นกำมะถันและควันดำหนาแน่น ร่างมหึมาค่อยๆโผล่ขึ้นจากรอยแตกกลางพื้น แขนยาวสีดำขรุขระคล้ายหินผา เล็บแหลมยาววาววับสะท้อนแสงแดงจากเบื้องล่าง เงานั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ จนบดบังแชนเดอเลียเก่าแก่ด้านบน มิลินตัวสั่นน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว เสียงในหัวเธอแผดดังยิ่งกว่าเดิม เจ้าเป็นของเรา เจ้าเกิดมาเพื่อปลดปล่อยเรา เธอพยายามปิดหูกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นไม่ได้มาจากภายนอก มันคือเสียงที่แทรกซึมมาจากเลือดและกระดูกของเธอเอง คุณย่ากอดไหล่เธอไว้แน่น แม้ร่างกายของหญิงชราจะสั่นไหวแต่แววตายังคงแน่วแน่ มิลินฟังข้า เลือดเจ้าอาจถูกพันธสัญญาเรียกร้อง แต่จิตใจเจ้าเป็นของเจ้าเท่านั้น เธอเอ่ยคำสวดอีกครั้ง อักษรสีทองส่องสว่างขึ้นรอบโถง หมุนวนเป็นเกราะล้อมรอบหลานสาว แต่ทุกครั้งที่เงาหมาขยับ เกราะนั้นก็แตกร้าวราวกับกระจกถูกทุบ ชายปริศนาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ยิ่งต่อต้านพลังยิ่งตื่น นางไม่ใช่ผู้กอบกู้แต่คือผู้สืบทอดความมืด เสียงหัวเราะของเขากลายเป็นแรงกดดันหนัก เหมือนกำแพงหินกำลังถล่มลงมาทับทั้งห้อง มิลินแทบจะหมดแรง เธอพยายามหายใจแต่ทุกครั้งกลับเหมือนสูดเอาควันพิษเข้าปอด ดวงตาของเงาหมาสีแดงฉาน มันทาบเงาเข้ามาจนถึงปลายเท้าของเธอ เสียงทุ้มต่ำแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อน เจ้าคือเลือดแห่งพันธะ เจ้าจะเป็นเจ้าของร่างนี้ ทันใดนั้น ร่างของมิลินถูกยกขึ้นกลางอากาศ มองไม่เห็นมือไม่เห็นโซ่ แต่แรงกดบีบรัดทั้งตัวแน่นจนหายใจแทบไม่ออก เธอกรีดร้องดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นแรงเท่าไหร่ แรงกดก็ยิ่งหนักขึ้น คุณย่าก้าวไปข้างหน้า น้ำตาเอ่อคลอเต็มดวงตา เอาชีวิตข้าไปแทน ปล่อยหลานของข้า เงาหมาหัวเราะต่ำ เสียงสะท้อนดังจนพื้นหินสั่นสะเทือน เลือดของเจ้าช่างไร้ค่า แต่เลือดของนางคือคำตอบที่รอคอยมานานหลายชั่วอายุคน ชายปริศนาที่เฝ้ามองยกมือขึ้น ในฝ่ามือของเขามีมีดสั้นโบราณเล่มหนึ่ง ใบมีดดำสนิทและสลักด้วยอักษรโบราณที่เรืองแสงแดง ถึงเวลาแล้ว เลือดของนางจะเป็นตราประทับใหม่ เขาก้าวเข้าหามิลิน รอยยิ้มบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความกระหาย มิลินพยายามกรีดร้องแต่เสียงติดขัดในลำคอ น้ำตาไหลลงเต็มใบหน้า เธอมองไปที่คุณย่าเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือครั้งสุดท้าย คุณย่าหยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากชายเสื้อ มันคือจี้เงินอีกครึ่งหนึ่ง ที่แตกจากจี้ที่มิลินเคยพบในกล่องไม้ จี้นั้นส่องแสงสว่างสีน้ำเงินอ่อน แสงที่แตกต่างจากความมืดรอบตัวโดยสิ้นเชิง คุณย่าชูมันขึ้นสูง เสียงสวดเปลี่ยนเป็นโทนแข็งแรงกว่าที่เคย อักษรเรียงแสงทองและน้ำเงินผสานกัน หมุนวนเป็นลำแสงพุ่งตรงเข้าหามิลิน ร่างของเธอสั่นสะท้าน แรงกดที่มองไม่เห็นเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย เสียงในหัวแผดร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่ เจ้าไม่อาจหนีเราไปได้ เลือดในกายมิลินยังคงเดือดพล่าน แต่ในหัวใจเธอเริ่มได้ยินเสียงหนึ่งทับซ้อน เสียงของคุณย่าอบอุ่นอ่อนโยน เจ้าคือหลานรักของข้าไม่ใช่กุญแจไม่ใช่พันธะ จงเลือกด้วยหัวใจของเจ้าเอง มิลินกัดฟันแน่น เธอเอื้อมมือไปจับจี้ครึ่งหนึ่งที่อยู่ในมือคุณย่า ทันใดนั้น จี้ทั้งสองครึ่งส่องแสงสว่างจ้า แสงสว่างไล่ความมืดถอยร่นไปทั่วโถง ชายปริศนากรีดร้องลั่น มีดในมือสั่นสะท้านจนร่วงหล่นกระแทกพื้น เงาหมาหลบตาแสงแดงในดวงตาสะท้อนด้วยความเจ็บปวด และในวินาทีนั้นเอง มิลินรู้สึกว่าพลังบางอย่างในร่างตื่นขึ้น พลังที่ไม่ใช่ของเงามืด แต่เป็นพลังที่มาจากสายเลือดและความรักแท้จริง แสงสว่างจากจี้ที่ประกบกันแน่น พุ่งออกมาเป็นเส้นสายราวกับฟ้าผ่า สาดไปทั่วโถงจนความมืดถอยหนี เสียงกรีดร้องโหยหวนดังระงม เหมือนวิญญาณนับพันกำลังถูกผลักไสกลับไปยังที่ที่มันจากมา มิลินลอยอยู่กลางอากาศ ร่างเธอสั่นสะท้านแต่ดวงตาเปล่งประกายสีฟ้าสว่าง มือทั้งสองกำจี้ไว้แน่น ความกลัวที่เคยพันธนาการจิตใจค่อยๆสลาย แทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณย่ามองหลานสาวด้วยน้ำตา ใช่แล้ว เจ้าต้องใช้พลังนี้เพื่อตัดพันธสัญญา ชายปริศนาที่เคยยืนมั่นคงบัดนี้ถอยหลังไปสองก้าว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เป็นไปไม่ได้ จี้นั้นถูกทำลายไปแล้ว มิลินหันมองเขา แววตาเต็มไปด้วยแสงสว่างที่คมชัด ความจริง ไม่เคยถูกทำลาย น้ำเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น มันเพียงถูกซ่อน เพื่อวันที่ฉันจะได้เลือกด้วยตัวเอง ทันใดนั้น เงาหือมาส่งเสียงคำรามดังสะท้อน แขนยักย้ายพุ่งเข้ามาหามิลิน เล็บแหลมยาวจะแทงทะลุร่างเธอ แต่แสงจากจี้กลับแปรเปลี่ยนเป็นวงแหวนพลัง ต้านแรงของแขนยักย้ายนั้นไว้ เสียงปะทะดังสนั่น สะเก็ดแสงแตกกระจายราวกับดวงดาวร่วงหล่นกลางห้อง พื้นห้องโถงสั่นสะเทือน เสาหินโบราณบางต้นร้าวและหักโค่น ฝุ่นควันคลุ้งเต็มอากาศ เสียงครืนครั่นดังก้องไปทั่ว มิลินกรีดร้องออกมา เสียงของเธอแปรเปลี่ยนเป็นพลัง แสงสว่างพุ่งออกจากร่าง ทะลุผ่านวงแหวนพลังกลายเป็นหอกแสงฟาดเข้าใส่ออกของเงาหมา เงานั้นกรีดร้องโหยหวน เสียงสะท้อนดังก้องเหมือนฟ้าคำราม ร่างมหึมาสั่นไหวถอยหลัง แสงสีแดงในดวงตาสั่นระริกด้วยความเจ็บปวด คุณย่าตะโกนขึ้น ต่อไป เจ้าต้องผนึกมันด้วยเลือดแห่งการเลือกไม่ใช่พันธะที่ถูกบังคับ มิลินกัดฟันแน่น เลือดที่มุมปากยังคงไหล เธอยกจี้ขึ้นแนบอก แล้วเอ่ยถ้อยคำที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่หลุดออกจากริมฝีปากอย่างชัดเจน ข้าคือเลือดของบ้านนี้ แต่หัวใจข้าเลือกเส้นทางเอง แสงสีน้ำเงินทองแผ่ขยายออกไปทั่วห้อง เปล่งสว่างจนความมืดทุกหยดถอยหนี เสียงโซ่โบราณดังกระแทกปึงปังใต้พื้น เหมือนบางสิ่งถูกลากกลับสู่ห้วงลึก ชายปริศนากรีดร้องสุดเสียง ร่างของเขาเริ่มแตกเป็นเถ้าควัน เขาจ้องมิลินด้วยสายตาแค้นเคือง เจ้าจะเสียใจ สิ่งที่เจ้าปลุกมัน ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ ร่างเขาถูกแสงกลืนหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงกลิ่นไม่จางๆในอากาศ เงาหือมาโอนเอ็น ร่างที่สูงชะลูดแตกเป็นเส้นสายสีดำ แล้วถูกดูดกลับลงไปในรอยแตกที่พื้น เสียงคำรามค่อยๆเบาลงจนเงียบ รอยแตกค่อยๆปิดตัวเอง เหลือเพียงร่องรอยไม่ดำบนพื้นหิน แสงจากจี้ค่อยๆมอดลง ร่างมิลินร่วงลงสู่พื้นอย่างหมดแรง คุณย่าตรงเข้ามาประคอง ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ หลานรัก เจ้าทำได้ มิลินหอบหายใจแรง ดวงตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เธอกำจี้ไว้แน่น และรู้ดีว่าแม้การต่อสู้ครั้งนี้จบลง แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยในคืนนี้ ได้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอเงยหน้ามองไปยังเพดานสูงของคฤหาสน์ ความมืดที่เคยครอบงำจางหาย แต่ในความเงียบสงัด เธอยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆแผ่วมาไกลๆ เหมือนคำเตือนจากสิ่งที่ยังไม่จบสิ้น เราจะกลับมา มลิน ได้เลยครับผมจะเขียนตอนจบที่สวยงามและสมบูรณ์ให้เรื่องนี้ปิดฉากอย่างสง่างามและยังคงทิ้งร่องรอยความประทับใจเอาไว้ รุ่งอรุณวันใหม่สาดแสงสีทองลอดผ่านหน้าต่างบานสูงของคฤหาสน์ ฝุ่นผงที่ฟุ้งค้างกลางอากาศพลันเปล่งประกายราวกับละอองเพชร ความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่เสียงคำรามและความมืดที่เพิ่งจางหาย มิลินนั่งพิงอยู่ข้างคุณย่า ร่างกายอ่อนแรงแต่หัวใจกลับเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ดวงตาเล็กๆของเธอมองไปยังแสงอุ่นที่สาดเข้ามา ความกลัวที่เคยเกาะกินกำลังสลายไปทีละน้อย คุณย่าลูบศีรษะเธอเบาๆ เสียงอ่อนโยนเกื้อนเอ่ย หลานรัก เจ้าคือคำตอบที่ตระกูลเรารอคอยมาเนิ่นนาน ไม่ใช่เพราะเลือดหรือพันธะ แต่เพราะหัวใจเจ้ากล้าที่จะเลือกด้วยตนเอง มิลินหลับตาลงน้ำตาหยดใสไหลอาบแก้ม เธอไม่ใช่เด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งอีกต่อไป เธอคือหลานสาวที่ได้รับการยอมรับ คือผู้ที่มีรากเหง้าและบ้านที่แท้จริง แสงแดดยามเช้าอบอุ่นโอบล้อมทั้งสอง เงามืดและเสียงกระซิบที่ยังคงหลงเหลือ ค่อยๆจางไปจนกลายเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่านสวนเก่าแก่ ภายในความเงียบสงบของคฤหาสน์ เรื่องราวอันโหดร้ายเมื่อคืนกลายเป็นเพียงรอยแผลที่เตือนให้ระลึก ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในพันธะโบราณหรือเวทมนต์มืด แต่อยู่ในการเลือกของหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก และนับจากวันนั้น คฤหาสน์ที่เคยถูกปกคลุมด้วยเงามืด กลับกลายเป็นสถานที่แห่งการเริ่มต้นใหม่สำหรับมิลิน และสำหรับครอบครัวที่เธอได้กลับคืนมา